มาดูเรื่องนี้ก่อนน้องไบรท์
ค่ะ
คุณเผ่าภูมิโรจนสกุล รองหัวหน้าพรรคเพื่อไทยเลขานุการรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังสวัสดีครับคุณเผ่าภูมิฮะ
สวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับคุณสรยุทธสวัสดีครับคุณไบรท์ครับ
ได้ทราบรายละเอียดมติและเหตุผลของแบงก์ชาติแล้วใช่ไหมครับเรื่องดอกเบี้ยว่าไม่ลดครับ
ครับทราบแล้วครับ
อ้าวเห็นยังไงฮะเชิญครับ
ก็ จริงๆก็ต้องบอกว่ามันเป็นไปตามคาดนะครับการที่เรามีการตั้งคำถามไปก่อนหน้านี้การที่เราพยายามจะส่งสัญญาณไปก่อนหน้านี้เพราะเรามีความกังวลนะครับเรากังวลว่าในที่สุดแล้วเนี่ยตัวมติก็จะออกมาในลักษณะแบบนี้แหละก็เป็นไปตามที่คาดการณ์แต่การคาดการณ์และมติที่ออกมาแบบเนี้ยก็ต้องยอมรับว่ามันก็ทำให้เราเดินต่อไปด้วยความยากลำบากขึ้นพอสมควรนะครับในเชิงของตัวการบริหารเศรษฐกิจของประเทศ
อืม อืม ครับ อืม อืม อืมเดินต่อไปยากลำบากขึ้นแต่เดินได้ใช่ไหม
ก็อย่างที่ผมเคยได้เรียนนะฮะก็เราก็กำลังจะเหยียบคันเร่งแบบมีการเหยียบเบรก ไปด้วย มันก็ สิ้นเปลืองงบประมาณไปด้วยก็จะเห็นว่าทางกระทรวงการคลังหรือทางรัฐบาลเนี่ยก็จะมีการใช้นโยบายทางการคลังที่ขยายตัวไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการกระตุ้นเศรษฐกิจต่างๆแล้วก็เรื่องของการทำให้ภาษีมันผ่อนคลายขึ้นมีการลดภาษีอะไรต่างๆนะครับคือ
อืม อืม
ทางภาคของการคลังเนี่ยก็จะเรียกว่าเราเหยียบคันเร่งอยู่นะครับเพื่อที่จะทำให้เกิดแรงส่งในภาวะเศรษฐกิจนะครับแต่ในขณะที่ภาคการเงินเนี่ยเราก็เห็นได้ชัดละว่าในปัจจุบันเนี่ยก็ยังไม่ได้ช่วยกันส่งคันเร่งอันนี้ให้รถนี้สามารถเดินไปข้างหน้าได้
อืม
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นเราก็ต้องฟังเหตุผลของทางแบงก์ชาติครับเราก็ท่านก็มีเหตุผลของท่านเราก็มีเหตุผลของเรานะครับ
อืมอืม
ทีเนี้ยก็ อยากจะเรียนแบบนี้ครับทางความสัมพันธ์ระหว่างทางธนาคารแห่งประเทศไทยหรือกระทรวงการคลังหรือแม้กระทั่งตัวสภาพัฒน์เองเนี่ย
อืม ครับ
ในทางโครงสร้างเนี่ยเราไม่ใช่หน่วยงานตรวจสอบซึ่งกันและกันเราไม่ใช่หน่วยงานที่จะมา
อืม
คัดค้านกันอะไรกันนะครับแต่เป็นหน่วยงานที่ต้องควรจะส่งเสริมกันนะครับ
ครับ ครับ ทำงานร่วมกันอืม
มันไม่ ถูกต้องมันไม่ได้ถูกออกแบบมาวางโครงสร้างเหมือนเป็นฝ่ายบริหารและฝ่ายนิติบัญญัติที่ต้องมีการตรวจสอบกันที่ต้องมีการองค์กรอิสระในการที่จะตรวจสอบการทำผิดพลาดการทำอะไรต่างๆไม่ใช่
อืม อืมอืม
ธนาคารแห่งประเทศไทยกระทรวงการคลังสภาพัฒน์ถูกออกแบบมาให้ทำงานร่วมกัน
อืม
สอดประสานกันมองเศรษฐกิจให้ใกล้เคียงกันและมีนโยบาย ทางการเงินและการคลังที่ส่งเสริมกันนะช่วงไหนเหยียบเบรกเศรษฐกิจร้อนแรงช่วยกันช่วงไหนเศรษฐกิจมีปัญหาช่วยกันเหยียบคันเร่งนะครับมันควรจะเป็นในลักษณะแบบนั้น
ครับ อืม อืมอืม ครับเพราะฉะนั้นฟังดู เมื่อสักครู่มาตรการการคลังอีกตัวหนึ่งที่ใช้ได้คือลดภาษี
ใช่ครับใช่ครับก็เป็นอีกอย่างหนึ่งที่เราพยายามจะทำในหลายๆเรื่องในเรื่องของตัวมาตรการทางการคลังที่เป็นมาตรการการคลังในการขยายตัวนะครับเพื่อที่จะช่วยให้แรงส่งให้เกิดแรงส่งในประเทศทีเนี้ยผมก็มาดูตัวแถลงการของตัวธนาคารแห่งประเทศไทย
อืมอืม อืม
นะฮะ
อืม
ความรู้สึกแรกที่ออกมา คือความรู้สึกของความย้อนแย้ง
คือ
คือมติออกมาว่าให้คงอัตราดอกเบี้ยนะครับแต่ตัวเหตุผลเนี่ยถ้าสมมติคุณสรยุทธคุณไบรท์
ครับ
ลองไปดูในรายละเอียด
อืม
ก็จะเห็นถึงการพูดถึงปัญหาต่างๆมากมายที่เกิดขึ้นในประเทศ
อืม
นะฮะผมจะไล่เรียงให้ฟังเช่นปี
เชิญนะ
67 เนี่ย การส่งออกจะชะลอตัวการผลิตเนื่องจากอุปสงค์โลกและเศรษฐกิจตัวฟื้นช้า
อืม อืม
นะครับการท่องเที่ยว สินค้าอุตสาหกรรมและการท่องเที่ยว ขยายตัวน้อยกว่าที่ประเมินไว้
อืม
นะฮะอัตราเงินเฟ้ออยู่ในระดับต่ำ
อืม
และมีแนวโน้มทยอยเข้าสู่กรอบเป้าหมายช้ากว่าที่ประเมิน
อืม
นะครับแล้วก็ นะฮะมีการพูดถึงการผลิตพฤติกรรมของนักท่องเที่ยวเปลี่ยนไปรายได้ต่อหัวน้อยกว่าในอดีตนะคนเข้ามาเยอะจริงแต่ก็รายได้ต่อหัวก็น้อยลงนะพฤติกรรมเปลี่ยนไป
อืม ครับ อืม ครับ อืม
มีการพูดถึงอุปสงค์โลกด้านวัฏจักรสินค้าอิเล็กทรอนิกส์ไทยที่ฟื้นตัวช้ากว่าที่คาด
ครับ ครับ
นะครับ
ครับ
และที่สำคัญก็คือว่าอัตราเงินเฟ้อทั่วไปมีแนวโน้มปรับลดลง กว่าที่ประเมินไว้ด้วยปัจจัยด้านอุปทานนะฮะ
อืม อืม
แล้วมีการพูดถึงประโยคสำคัญนะฮะอัตราเงินเฟ้อในปี 2567 มีแนวโน้มในทรงตัวอยู่ในระดับต่ำใกล้เคียง1%
อืม อืม
อันนี้คือกรอบล่างของเป้าหมายเงินเฟ้อนะครับ
อืมอืม
ค
คือเป้าหืมายเงินเฟ้อมันจะมีกรอบบนกรอบล่างและมีตัวกลางอันนี้คือกรอบล่างคือ1%
อหลุดกว่า 1 ถึง 3ครับ 1 ถึง 3ก็คือว่านโยบายทางการเงินเนี่ยเราพยายามจะทำให้มันสมดุลเพื่อที่จะทำให้มัน ส่งไปถึงปลายทางมองอย่างหยาบที่สุดนะฮะมันจะส่งไปถึงเงินเฟ้อ
ครับ อืม
และเงินเฟ้อมองอย่างหยาบที่สุดเนี่ยเราดูจากกรอบเงินเฟ้อที่ถูกตั้งไว้1 ถึง 3 ต่ำกว่า1เมื่อไหร่เราต้องเร่งนโยบายทางการเงินละ
ครับ อืม
สูงกว่า3เมื่อไหร่เราต้องลดเราต้องเหยียบเบรกละ
อ่า
ทีนี้มันเขาบอกว่าปีหน้าเนี่ยอยู่ที่ 1ต่ำกว่า1นะประมาณ1 เพราะฉะนั้นใกล้จะหลุดขอบล่างละ
อืม อืม อืม
นั่นหมายถึงว่านโยบายทางการเงินมันตึงตัวเกินไปนะอันนี้มองอย่างหยาบที่สุดนะฮะจริงๆนักเศรษฐศาสตร์เรามองกันลึกกว่านั้น
อืม อันนี้คือจากแถลงการแบงก์ชาติถูกไหมฮะ
ผมอ่านจากในแถลงการที่อยู่ในมือผมเลยครับตอนนี้
อืม อืมเพราะฉะนั้นก็บอกว่าย้อนแย้งก็มันก็อธิบายอยู่แล้วว่ามันมีปัญหาแต่ทำยังไม่ยอมลดดอกเบี้ยอีกอย่างนั้นใช่ไหม
แล้วก็ ผมอ่านตัวในแถลงการผมเจอปัญหาเยอะมากแล้วท่านก็เข้าใจถึงปัญหาด้วยนะเหมือนท่านก็ตอนแรกผมนึกว่าเราอาจจะมองเศรษฐกิจต่างกันท่านอาจจะมองว่าทุกอย่างดี
อืม อืม
ลงตัว
อืม
ทุกอย่างโอเคเพราะฉะนั้นเราคงแต่ดอกเบี้ยแต่นี่ในแถลงการเนี่ยเราเห็นถึงการพูดถึงปัญหาเพราะฉะนั้นจริงๆก็เป็นความดีใจนะที่เรามองเห็นปัญหาคล้ายๆกัน
อืม ครับ อืม
นะฮะแต่เผอิญว่า solution มันยังแตกต่างกัน ซึ่งอันนี้ผมก็ยังเป็นคำถามที่อยากจะฝากไปถึงธนาคารแห่งประเทศไทย
อืม คือในแง่ภาวะเศรษฐกิจปัจจุบันเนี่ยเขายอมรับว่าเศรษฐกิจโต เขาเรียกนะโตต่ำกว่าที่คาดเอาไว้ถูกไหม แต่เขาบอกว่าปัญหามันมาจากปัญหาเรื่องโครงสร้าง
ตอบ
เศรษฐกิจเรื่องส่งออกท่องเที่ยวก็ไม่เป็นไปตามเป้าถึงแม้จำนวนคนจะมากแต่การใช้จ่ายน้อย โครงสร้างเศรษฐกิจเรื่องส่งออกอุตสาหกรรมการผลิตของเราไม่ได้อยู่ในธุรกิจที่มีการแข่งขันได้ในขณะนี้ นี่ยกเป็นตัวอย่างแล้วการแก้ปัญหาด้วยดอกเบี้ย เขาบอกว่ามันไม่ตอบโจทย์ มันไม่ตอบโจทย์ตรงนั้นแล้วการแก้ปัญหาด้วยดอกเบี้ยถ้าลดออกมานิดเดียวไอ้สิ่งที่ได้มันจะไม่คุ้มกับสิ่งที่จะเสียไป คุณเผ่าภูมิเห็นยังไง
เห็นต่างครับ ยิ่งถ้ามองถึงเรื่องโครงสร้าง มองถึงการลงทุนในระยะยาว มองถึงการที่ภาคการผลิตจะเริ่มหันกลับมาผลิตเพิ่ม มีการลงทุนเพิ่ม
อืม
มีการขอสินเชื่อเพิ่ม มีการ มีต้นทุนที่ต่ำลงในการที่จะพัฒนาเรื่องเปลี่ยนและการก้าวไปสู่การเปลี่ยนโครงสร้างเนี่ย
อืม
อัตราดอกเบี้ยนโยบายคือปัจจัยฐานที่สำคัญเกือบจะที่สุดเลยสำหรับการนำไปสู่สิ่งนั้น
อืม อืม
คุณสรยุทธ์ลองคิดภาพถ้าสมมติอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในเกณฑ์สูง
อืม
และไม่สอดคล้องกับภาวะเศรษฐกิจ
อืม
นั่นหมายถึงว่าธุรกิจทุกธุรกิจในประเทศเลยนะครับ เพราะมันเป็นนโยบายเหมือน เรียกว่าทำคีโมครั้งเดียวแล้วมัน
อืม
สาดไปทั้งประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้น ต้นทุนการผลิตของภาคเอกชนอยู่ในระดับที่สูง
อืม
เพราะฉะนั้นเราจะคาดหวังอะไรกับการลงทุน เราจะคาดหวังอะไรกับการปรับโครงสร้าง เราจะคาดหวังอะไรกับการที่จะภาคการผลิตจะกลับมาหักหัวขึ้นนะฮะผมได้พูดไปครั้งที่แล้วเรื่อง MPI
อืม
นะฮะดัชนีอุตสาหกรรมภาคการผลิตอุตสาหกรรม
ติดลบ 14 เดือนติด
ซึ่งเป็นปัจ กลายเป็น15แล้วฮะ
อืม
แล้วก็กำลังจะเป็น16 จากการคือเมื่อแบงก์ชาติส่งสัญญาณในลักษณะแบบนี้ภาคการผลิตก็จะ
อืม
ไม่เปลี่ยน decision
อืม
นะฮะเพราะฉะนั้นมันก็ส่งผลต่อด้านการผลิตของประเทศและการลงทุนของประเทศ
อืม
เพราะฉะนั้นตอบคำถามที่ว่าอัตราดอกเบี้ยมีผลไหมต่อการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจในระยะยาวด้วยซ้ำคำตอบคือมี
อืม
แล้วก็มีมากด้วย
อืม
แล้วก็เป็นปัจจัยพื้นฐานสำคัญด้วย
อืม
ไม่มีประเทศไหนที่สามารถปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจและกระตุ้นการผลิตได้ถ้าอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในระดับที่สูง
2.5เขาบอกพอดี
ก็ต้องเคารพท่านนะฮะจริงๆเป็นมุมมองเรื่องนี้เป็นมุมมองผมถึงบอกว่า ตัวการมองเศรษฐกิจเสมือนจะมองใกล้เคียงกันในแถลงการณ์
อืม
แต่ solution ยังแตกต่างกันท่านยังมองว่า 2.5 โอเคอยู่ใน เป็นระดับที่เหมาะสมอยู่ในระดับนี้
อืม ครับ
ก็แต่จริงๆย้อนกลับมาที่เรื่องกรอบเงินเฟ้อ
อืม
นะฮะอัตราดอกเบี้ยนโยบายจะดูว่าสูงหรือไม่สูง
อืม
เราสะท้อนไปอย่างหยาบที่สุดปลายทางคือ เงินเฟ้อ
อืม
ถ้าเงินเฟ้อคุณกำลังจะตกขอบล่าง
อืม
อันนั้นหมายถึงว่าอัตราดอกเบี้ยนโยบายนั้นอยู่ในระดับที่เหมาะสมหรือไม่
อืม
นะฮะอันนี้ก็ต้องฝากไปคิดต่อ
อืม ครับครับคือมันมีตัวเลขตัวหนึ่งที่แบงก์ชาติบอกคือการใช้จ่ายในประเทศ ยังดีมากอยู่เลยในตัวเลขในช่วงที่ผ่านมา มันไม่มีเหตุที่จะต้องเอานโยบายดอกเบี้ยหรือจะเอาเรื่องอื่นใดไปกระตุ้นการใช้จ่ายในประเทศ
ไม่มีประเทศไหนที่สามารถบริหารเศรษฐกิจได้จาก demand ในประเทศและกำลังซื้อในประเทศได้อย่างเดียวนะฮะ
อืม
คือ demand ในประเทศเนี่ยเกิดขึ้นได้ เมื่อคนมีกำลังซื้อมีอะไรต่างๆแต่เมื่อไหร่ก็ตามที่ภาคการผลิตมีต้นทุนการผลิตที่สูง
อืม
การกู้ยืมที่สูงมีระดับดอกเบี้ยที่สูง
อืม
ต่างๆเหล่านี้ในที่สุดสะท้อนกลับมาที่กำลังซื้อของคน
อืม
ในที่สุดนะฮะ
อืม
เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมเคยเรียนการมองเศรษฐกิจไม่สามารถมองที่จุดจุดหนึ่งณเวลานี้ได้เราต้องมองว่าสิ่งที่เรากำลังจะทำส่งผลอะไรต่ออนาคตนะฮะเรามองมันให้มันเป็นโดมิโนต่อกัน
อืมอืม คือกำลังบอกว่าตอนนี้ ถ้าเอาดอกเบี้ยมันส่งผลชัดเจนกับการ ลงทุนเอกชน การพัฒนาปรับปรุงโครงสร้างของเอกชนที่จะทำให้เกิดการแข่งขันพัฒนาศักยภาพถูกไหม
ส่งผลแน่นอนฮะเป็นปัจจัยพื้นฐานเลยเป็นต้นทุนเนี่ยฮะเหมือนเราลงทุนในธุรกิจอะไรสักอย่างหนึ่งอันนี้คือต้นทุนเลย
อ่า เวลาเรา จะลงทุนเราก็ต้องกู้เงินถ้าต้นทุนส่วนเงินกู้มันยังสูงอยู่จากอัตราดอกเบี้ยที่ยังสูงไปก็ไม่เอาอยู่นิ่งๆไม่ยอมปรับไม่ยอมอะไรแล้วมันจะเกิดการปรับโครงสร้างทางเศรษฐกิจได้ไงก็บอกอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับปัจจัยพื้นฐานเลยอันนี้มองในแค่ภาคของเอกชนนะยังไม่ได้มองถึงภาคครัวเรือนที่ระดับหนี้ครัวเรือนอยู่ในระดับที่สูง
อืม
อะไรต่างๆซึ่งการไปทำให้ตัว อัตราดอกเบี้ยในระดับที่สูงก็จะส่งผลไปถึงภาคประชาชนด้วยนอกเหนือจากภาคเอกชน
อืมอืมแล้วมันสุดท้ายพอไอ้ตรงนี้ไม่ได้ทำมันก็ส่งผลมาถึงเรื่อง คนในประเทศที่จะจับจ่ายใช้สอยในที่สุด ก็มาบ่อยอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องครับ ถูกต้องคือผมให้ความสำคัญหัวใจของประเทศผมมองไปที่ภาคการผลิตภาคอุตสาหกรรมถ้าตราบใดที่ตรงนั้นมีคอสที่สูงและไม่สามารถเดินหน้าต่อได้เนี่ย
อืม
ในที่สุดส่งผลไปถึงกำลังซื้อภาคอุตสาหกรรมไม่จ้างงานเสร็จคนตกงานคนตกงานก็คือกำลังซื้อที่หดหายเพราะฉะนั้นเป็นโดมิโนกันนะเป็นเหตุและผลต่อกัน
อืม อ่ะ อืม ครับแบงค์ชาติเขาบอกเขาไม่ได้เหยียบเบรกเขาแค่ถอนคันเร่งเท่านั้นเอง เขาไม่ได้เหยียบเบรก
ก็ กลับไปที่คำตอบแรกของผมฮะดูที่ เงินเฟ้อ
อืม
ว่าเงินเฟ้อจะปีหน้าเรามองอยู่ที่ระดับเท่าไหร่ถ้ามุดแบงก์ชาติบอกว่าโอเคปีหน้าเงินเฟ้อเราอยู่ที่2กว่าๆอย่างนี้ผมโอเคนะ
อืม
นั่นหมายถึงว่าตัวอัตราดอกเบี้ยนโยบายอยู่ในอัตราที่โอเค
อืม
กลางๆเหมาะสม
อืม อืม
แต่นี่ท่านก็พูดออกมาในแถลงการณ์เองว่าปีหน้าอัตราเงินเฟ้ออยู่ที่ระดับ1ซึ่งนั่นหมายความว่ากำลังจะตกขอบล่าง
อืม อืม ครับ
เพราะฉะนั้นอันนี้มันเป็นคำตอบของตัวมันเองว่า นโยบายอัตราดอกเบี้ยนโยบายที่
อืม
2.5 เนี่ย
อืม
มัน มันน่าจะไม่เหมาะสม
ครับครับ อ่ะไว้มีโอกาสมาคุยกันแต่ว่าเรื่องดิจิทัลวอลเล็ต ถ้ายิ่งแบงก์ชาติบอกโอการจับจ่ายในประเทศดีอยู่แล้วนะ3ไตรมาสปีที่แล้วเนี่ยตั้ง 7% ไม่ได้เห็นตัวเลขดีขนาดนี้มานาน
ใช่ ค่ะ
ถ้าเขาถามเขาก็คงจะเห็นความจำเป็นน้อยลงไหมดิจิทัลวอลเล็ตถ้าถามแบบนี้คุณเผ่าภูมิจะว่ายังไงเนี่ย
ก็การมองดิจิทัลวอลเล็ตไม่สามารถมองได้ให้มันเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจในเชิงของกำลังซื้ออย่างเดียวเราไม่เคยพูดว่านี่คือการกระตุ้นกำลังซื้ออย่างเดียวนะครับ
อืม อืม
เราทำดิจิทัลวอลเล็ตเพราะเราต้องการการลงทุนขนาดเล็กในพื้นที่
อืม
นะฮะมันไม่ใช่แค่การที่เอาให้คนมีตังค์ไปซื้อหมูปิ้งคนมีตังค์ไปซื้อก๋วยเตี๋ยว
อืม
แล้วจบไม่ใช่เราต้องการให้เงินจำนวนนี้ที่มากพอที่จะให้คนไปลงทุนในขนาดเล็กในชุมชนในพื้นที่นะเพราะฉะนั้น
อืม อืม อืม
มองต่างกันผมจะคัดค้านเสมอเวลาใครพูดถึง Digital Wallet ว่ามันเป็นการกระตุ้นกำลังซื้ออันนี้คือการมองแบบแคบที่สุดละ
อืม
ครับ
อ๋อหมายถึงว่ากระตุ้นการลงทุนการผลิตในระดับเล็กในพื้นที่ด้วยและกระตุ้นการลงทุนผลิตข้าวของมาขายด้วยอย่างนั้นถูกไหมฮะ
ถูกต้องสิ่งที่ประเทศไทยขาดคือ micro investment
อืม
การลงทุนขนาดเล็กๆที่กระจายตัวอยู่ในพื้นที่เป็นสิ่งที่ประเทศไทยขาดจริงๆนะฮะเรามีการลงทุนขนาดใหญ่
อืม ครับ
เรามีภาคประชาชนที่ เป็นพนักงานเงินเดือนอะไรอย่างนี้ค่อนข้างเยอะแต่เราขาด
ครับ
micro investment ผมต้องการ shift คน
อืม
จากที่เป็นพนักงานเงินเดือนเป็นอะไรต่างๆที่เป็นรับจ้างอะไรต่างๆในพื้นที่เนี่ย
ครับ อืม อืม
พยายามที่จะลงทุนขนาดเล็กให้ได้และสร้างอาชีพขนาดเล็กให้ได้
ครับ ครับครับสุดท้ายแบงก์ชาติก็ไปลดดอกเบี้ยปปช.ก็มีข้อเสนอชนิดที่เรียกว่ามีความสุ่มเสี่ยงไปหมดเลย เหนื่อยหน่อยนะคุณเผ่าภูมิ
ก็สู้ต่อครับ
ผลักดันต่อ
<laughs> นะฮะ
ผลักดันต่อใช่ไหมฮะ
ผลักดันต่อครับเดินหน้าเต็มที่ครับ
เอาเท่านี้ก่อนไว้มีโอกาสมานั่งคุยกันขอบคุณมากคุณเผ่าภูมิครับ
ขอบคุณค่ะ
ครับยินดีครับยินดีครับสวัสดีครับคุณสรยุทธคุณไบรท์ครับ
ครับก็มีมุมมองที่แตกต่างนะ
ค่ะค่ะ
นี่ถ้ามาพร้อมกันก็จะดีนะตะกี้นะ
อืมคุณเผ่าภูมิ
เพราะเขาติดใจเรื่องการลงทุน
แล้วก็แบงค์ชาติ
ไอ้ตรงนั้นเราก็ไม่ปราดเปรื่องพอที่จะไปถามถึงเรื่อง ไอ้การภาคการผลิตที่คุณจะปรับโครงสร้าง ถ้าดอกเบี้ยมันสูงอยู่ใครก็จะดึงกู้เงินมาลงทุนเพื่อจะปรับโครงสร้างการผลิต
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
มันก็มีหลายแง่มุม